อย่ามองข้าม ใครที่เคยบนไว้จนลืม รีบแก้ก่อนสาย ก่อนจะรับฟัง อย่าลืม กดไลค์ กดแชร์ และกดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ผู้จัดทำ ใครที่บนไว้จนลืมแก้ แนะนำให้ทำตามนี้ แล้วชีวิตจะได้คลายทุกข์ 1. จุดธูปกลางแจ้ง หากใครเคยไปไหว้บนบานอะไรไว้ และได้รับสิ่งที่ต้องการแล้วก็ต้องไปทำการแก้บน แต่ถ้าหลงลืมไปว่าเราได้ไปบนบานสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ไหนไว้ และบนไว้ด้วยอะไรนั้นถ้าจำไม่ได้ ก็มีวิธีที่จะช่วยแก้บนได้แบบง่ายๆ คือจุดธูปกลางแจ้ง วิธีการคือ จุดธูป16 ดอกกลางแจ้ง แล้วยกมือกล่าวว่า หากมีสิ่งใดที่ข้าพเจ้าเคยบนบานศาลกล่าวไว้ ทั้งที่ตั้งใจก็ดี ไม่ได้ตั้งใจก็ดี จำได้ก็ดี จำไม่ได้ก็ดี ขอให้หลุดกันด้วยการตักบาตรเพื่อเป็นการแก้ ณ ตอนนี้เดี๋ยวนี้บัดนี้ หลังจากนั้นให้ไปทำบุญด้วยการตักบาตร3 วันติดต่อกัน 2. ถอนคำอธิษฐาน สำหรับคนที่ไปขอพรต่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์ และได้พูดบนบานศาลกล่าวเอาไว้แต่กลับลืมแก้บนนั้น ลองใช้วิธีแก้บนที่จำไม่ได้แบบง่ายๆวิธีนี้ดู นั่นคือการถอนคำอธิษฐาน แก้บนที่จำไม่ได้ด้วยบุญวิธีการคือ ตั้งจิตให้มั่นแล้วสวดนะโมสาม จบ จากนั้นกล่าวว่า ข้าพเจ้าชื่อสกุลด้วยสัจจะอธิษฐานทั้งในอดีตชาติและชาตินี้ เรื่องหากจำไม่ได้ไม่ต้องพูดถึงสิ่งของใดๆ ที่ได้บนบานสาบานสาปแช่งที่จำได้ก็ดีและจำไม่ได้ก็ดี มาถึงบัดนี้ข้าพเจ้าถอนคำอธิษฐาน บนบาน สาบาน สาปแช่งทั้งหมด และขอถวายแก้บนทั้งหมดณบัดนี้ ขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์ เจ้ากรรมนายเวร ดวงจิตวิญญาณทั้งหลาย โปรดมารับโปรดมาโมทนา โปรดมาอโหสิกรรม และโปรดสงเคราะห์ตามความประสงค์ขอข้าพเจ้าในครั้งนี้ โปรดถอนตัวจากอุปสรรคทั้งปวงทั้งในเรื่องการงาน การเงินสุขภาพขอโปรดเมตตาให้ข้าพเจ้าได้พบกับกรรมดี บุญกุศลที่เคยทำมามีความสุขความเจริญรุ่งเรือง จนตราบเท่าเข้าสู่พระนิพพานเทิน 3. จัดพิธีไหว้กลางแจ้ง หากได้ไปบนบานอะไรไว้แล้วดันลืมแก้บน จะทำอะไรชีวิตก็ติดขัดไปหมดไม่ราบรื่น เพื่อความสบายใจและตามความเชื่อนั้น ให้ลองแก้บนด้วยการจัดพิธีไหว้กลางแจ้ง วิธีนี้สามารถทำได้ด้วยตนเองที่บ้าน และมีสิ่งของที่ต้องเตรียมดังนี้ โต๊ะหนึ่งตัวปูผ้าสีขาว พระพุทธรูปปางสมาธิหนึ่งองค์ ธูป16 ดอกเทียนขาว2 เล่มและกระถางปักธูป พานดอกไม้และพวงมาลัยดาวเรือง3 พวง หมากพลู บุหรี่5 มวนและเงิน100 บาท ผลไม้5 หรือ 7 อย่างได้แก่กล้วยน้ำว้า1 หวี มะพร้าว1 ลูก สับปะรด1 ผลและผลไม้ตามฤดูกาล น้ำเปล่า1 ขวด น้ำแดง1 ขวด ธูป16 ดอก วิธีการแก้บนให้เริ่มจากจัดวางของแก้บนให้เรียบร้อย จุดธูป16 ดอกตั้งจิตแล้วกล่าวนะโม3 จบ จากนั้นพูดว่าข้าพเจ้า ชื่อนามสกุล เกิดวันที่ วันเดือนปีเกิด ขออัญเชิญองค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้า มาเป็นประธานและสักขีพยาน ตลอดทั้งอัญเชิญเทพเทวาและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย รวมทั้งเจ้าที่เจ้าทางเจ้าป่าเจ้า ให้มารับเครื่องสังเวยเครื่องสักการะที่ลูกได้จัดถวายให้แล้วในวันนี้ เนื่องจากว่าลูกเคยบนบานศาลกล่าว รวมทั้งสาบานมานานแล้วจนถึงปัจจุบันทั้งหลายทั้งปวง ทั้งที่จำได้และจำไม่ได้ก็ดีทั้งที่สำเร็จหรือไม่สำเร็จก็ตาม ก็ขออัญเชิญให้มารับเครื่องแก้บนทั้งหลายเหล่านี้ เมื่อท่านทั้งหลายได้รับแล้วลูกขอถอนคำสาบาน คำบนบานศาลกล่าวทั้งหมด ขอให้สิ้นสุดณวินาทีนี้เป็นต้นไป ถ้าหากลูกมีความจำเป็นจะต้องบนบานศาลกล่าวอีก ก็จะกล่าวบนบานใหม่อีกรอบในคราวต่อไปสาธุสาธุสาธุ จากนั้นให้ปักธูปลงบนกระถางธูปและห้ามขอพรใดๆขณะทำพิธี รวมถึงเมื่อจบพิธีแล้วให้นำเงิน100 บาทที่ใช้ในการทำพิธี ไปซื้อสังฆทานถวายพระ 4. ถวายของแก้บน ถ้ามีการไปบนบานมาไว้แล้ว แต่กลับลืมว่าบนอะไรไว้บ้างนั้น หรือนึกขึ้นได้แต่จำสถานที่ไม่ได้ ให้ลองใช้วิธีการถวายของแก้บนที่บ้านแทน เพื่อเป็นการแก้โดยเตรียมสิ่งของดังนี้ โต๊ะหนึ่งตัวปูผ้าขาวตั้งไว้กลางแจ้ง พานครูมีดอกไม้ธูปเทียนหมากพลูและเงิน100 บาท บายสีปากชามหนึ่งคู่มีไข่ต้มเสียบยอดบายสี มะพร้าวอ่อน4 ลูก กล้วยน้ำว้าสุก4 หวี ไก่ต้มสุก1 ตัวและวางหัวไก่ไปทางทิศเหนือ หัวหมู1 หัว ปลาช่อนนึ่ง1 ตัว ขนมต้มแดงขนมต้มขาวอย่างละ1 ถ้วยหรือใช้ขนมถ้วยฟูแทนได้ ข้าวสวย1 จาน แกง3 ถ้วยของหวาน3 ถ้วย น้ำเปล่า1 แก้วหรือน้ำชาก็จะดี วิธีการแก้บนเริ่มจากจุดธูป16 ดอก ตั้งจิตแล้วกล่าวนะโม3จบจากนั้นพูดว่าสิ่งที่ข้าพเจ้าได้บนใดๆทั้งจำได้และจำไม่ได้ก็ดีข้าพเจ้าถวายแก้บนทั้งหมดณบัดนี้โปรดรับโปรดโมทนาโปรดอโหสิกรรมและโปรดสงเคราะห์ข้าพเจ้าในชาตินี้ด้วยเทอญจากนั้นนำเงิน100 บาทที่ใช้ในการทำพิธีไปซื้อสังฆทานถวายพระ 5. ขอขมาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ เราสามารถใช้วิธีขอขมาสิ่งศักดิ์สิทธิ์แทนการแก้บนได้ หากเราไปบนไว้ตามที่ต่างๆแล้วลืมแก้บน โดยใช้ธูป15 ดอกเพื่อเป็นตัวแทนของ15 ชั้นดิน และน้ำ1 แก้วจากนั้นจุดธูปและหันหน้าไปทางทิศเหนือ ท่องนะโม3จบแล้วพูดว่าอิติสุขโตอรหังพุทโธนะโมพุทธายะปฐวีคาพระภูมิเทวาขมามิหังข้าพเจ้า ชื่อนามสกุล เกิดวันที่วันเดือนปีเกิด อยู่บ้านเลขที่ขอขมาต่อพระภูมิเจ้าที่ พระชัยมงคล เหล่าเทวาอารักษ์ทวยเทพเทวาและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ข้าพเจ้าเคารพนับถือ และได้กล่าวบนบานท่านไว้ซึ่งข้าพเจ้าตั้งใจบนไว้ที่ใดก็ตาม และข้าพเจ้าลืมหรือว่าข้าพเจ้าพลาดพลั้งในการไปแก้บน ข้าพเจ้าได้ขอขมาต่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์ เทวาอารักษ์ พระภูมิเจ้าที่ พระชัยมงคล ที่ข้าพเจ้าได้บนท่านไว้ ขออำนาจบารมีเทวดาทั้ง15ชั้นดิน15ภพภูมิ ได้กรุณาบอกกล่าว กับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ข้าพเจ้าได้ล่วงเกินและบนไว้แล้วลืม ให้ท่านอดโทษหยุดโทษให้กับข้าพเจ้า และข้าพเจ้าจะไม่บนอีก ที่สำคัญเลยคือ หลังจากที่เราขอขมาแล้วควรจะต้องทำกรรมดีชดเชย เช่นตั้งใจสวดมนต์เพื่อให้ท่านยกโทษให้กับเรา